สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ช่องมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วไทย อี พี ครั้งที่สองร้อยสี่สิบหกนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มรายการแรกนะครับ รายการแรกนะครับ วันนี้นะครับ ได้เหรียญนี้มานะครับ เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับพี่นะ ข้างเลื่อยเลยนะครับ สองสี่แปดสองนะครับนะ นี่นะครับ เป็นเนื้อตะกั่วเก่านะครับ อ่า นี่ครับ เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับพี่ครับ นี่ด้านข้างมีรอยฝนรอยเลื่อยแบบนี้เลยนะครับ นี่ นี่ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับ หูเจาะปิ้นๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ เหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะครับเนี่ย นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ องค์นี้เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่นะครับ นี่ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นี่ครับเก่าๆสวยๆเลยครับพี่ครับ นี่ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นี่เนื้อขึ้นเป็นเสี้ยนแร่เลยนะครับ พี่นะเป็นเสี้ยนเลยนะครับ เนี่ย ปิดตาปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ พี่ครับ องค์นี้ครับพี่เอาแปดร้อยบาทครับ เอาแปดร้อยบาทครับพี่นะครับ เป็นเสี้ยนเลยองค์นี้นะครับ เก่ามากครับ ต่อมาครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ นี่หลวงปู่ทวดบล็อก อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อันนี้บล็อกวอตันนะครับบล็อกวอตันนะครับ เป็นกระไหลทองนะครับ กรรมการนะครับ กระไหลทองกรรมการนะครับ นี่ครับ กระไหลทองกรรมการนะครับ สวยๆเลยครับ อ่า สวยๆเลยครับ นี่กระไหลทองกรรมการนะครับ หลวงปู่ทวดปีศูนย์ อ่าอันนี้น่าจะเป็นปีศูนย์ห้านะครับ นี่ครับ สวยมากครับองค์นี้ครับ กรรมการนะครับ องค์นี้ครับ แปดร้อยบาทนะครับ สวยมากครับ ต่อมาครับ องค์ต่อมาเป็น ร็อกเก็ตปู่ทิมนะครับ ร็อกเก็ตปู่ทิมนะครับ นี่ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ นะฮะเป็นล็อกเก็ตนั่งสมาธิหลวงปู่ทิมนะครับ ด้านหลังนะครับเป็น ผงพุทธคุณนะครับมีจีวรตะกรุดแล้วก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรน่าจะเป็นตะกรุดนะครับเนี่ยมีรอยจานด้วยนะครับ นี่ครับแบบนี้ครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับองค์ต่อมา เป็นเหรียญรุ่นแรกครับหลวงพ่อกวยครับพี่ครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆคมๆเลยมีรอยจานเต็มเลยนะครับ อ่านี่มีเหรียญนี้มีรอยจานเต็มเลยครับพี่นี่ครับ นี่ครับรอยจานหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่ อ่านี่ครับสวยๆเก่าๆเลยครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นหนึ่งนะครับ นี่มีรอยจานด้วยครับพี่นะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะครับองค์นี้ หนึ่งพัน บาทนะครับองค์ต่อมานะครับ เป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อพระไสยนะครับ นี่ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระไสยนะครับจังหวัดหนองคายนะครับ นี่ครับ อันนี้เขาเรียกพิมพ์หน้านางนะครับเนี่ยเขาเรียกพิมพ์หน้านางนะครับ นี่หลวงพ่อพระไสยวัดโพชัยนะครับ นี่สวยมากครับเป็นเนื้อกระไหลทองครับมีกิ่งนะครับ ออกปีศูนย์ห้านะครับ สองห้าศูนย์ห้านะครับ นี่ครับองค์นี้นะครับแปดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับปั๊มซ้ำใหญ่ครับพิมพ์ เอ ครับพี่ ปั๊มซ้ำ เอ ใหญ่นะครับองค์นี้ครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆนะครับองค์นี้นะครับ เดิมๆเลยนะครับเก่าๆเลยครับพี่ นี่ปั๊มซ้ำพิมพ์ เอ นะครับ นี่ครับโอ้โหเก่าๆเลยพี่ครับดูครับ นี่ครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับปั๊มซ้ำพิมพ์ เอ ครับหลวงปู่ทวดครับพี่ นี่ครับเก่าๆเลยครับดูครับ เดิมๆเก่าๆเลยนะครับแปดร้อยบาทรวมส่งนะครับ นี่เดิมๆมีคราบเบ้าเดิมๆเลยครับแปดร้อยบาทรวมส่งครับปู่ทวดนะครับ องค์ต่อมานะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญไตรมาสนะครับหลวงปู่ทิมนะครับเลขเก้าสิบสามนะครับ นี่ครับมีโค้ดนะครับในโค้ดคมๆมีเสี้ยนวิ่งด้านในเลยครับเนี่ย เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับ โอ้โหสวยมากครับเหรียญนี้ครับแดงแป๊ดเลยครับพี่ นี่ครับเหรียญบ้านๆเก่าๆเลยครับหลวงปู่ทิมไตรมาสปีหนึ่งแปดนะครับ นี่ครับโอ้โหสวยๆเลยครับนะเอาแปดร้อยบาทครับพี่นะครับ นี่ครับมาบ้านเดียวกันเลยครับเนี่ยเป็นเหรียญห่วงเชื่อมครับ นี่เหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมครับพี่ดูครับนี่หลวงห่วงเชื่อมเงินนะครับเนี่ย เหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมนะครับ นี่จังหวัดระยองนะครับพี่เก่าๆสวยๆเลยครับพี่นะครับ เอาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาท นี่ครับมีทั้งกริ่งด้วยนะครับกิ่งชินบัญชรนะครับเลขสามนะครับ อ่ากิ่งบัญชรเลขสามนะครับ ก้นเงินนะครับก้นเงิน อันนี้เป็นเนื้อเกินนะครับนี้น่าจะเกิดจากการหล่อนะครับ นี่ครับ นี่มีโค้ดนะครับเนี่ยเก่าเลยครับเนี่ย นะครับกิ่งปูทิมเอา หนึ่งพัน บาทนะครับก้นเงินด้วยนะครับ นี่ หนึ่งพัน บาท องค์ต่อมานะครับเป็น หลวงพ่อท่านคล้ายนะครับ นี่ หลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับองค์นี้เป็น รุ่นสคสขหนึ่งนะครับ นี่ครับ ปีศูนย์เก้านะครับ นี่ครับเอาแปดร้อยบาทนะครับตรงนี้นะครับพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับ ต่อมาเป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาหลวงปู่แก้วเครือวันนะครับ นี่เป็นปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวันครับพี่ โหรักอย่างเก่าเลยครับพี่ครับดูครับเนี่ยรักเก่าๆมันๆเลยครับ นี่ครับ โหรักเก่าๆมันๆเลยครับพี่เนื้อผงคุกรักนะครับ นี่ครับเอาแปดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสอนนะครับนี่พ่อสานะครับ รุ่นแรกนะครับเหรียญหลวงพ่อสารุ่นแรกวัด แจ้งสว่างรุ่นแรกนะครับแบบนี้ครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับพี่นะหลวงพ่อสาวัดแจ้งสว่างรุ่นแรกครับ เอาแปดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับหลวงพ่อแก้วนะครับ นะครับเป็นพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้วนะครับดูรักครับโอ้โหรักเก่าๆเลยครับ นะรักเก่าๆเนื้อเก่าๆเลยครับเนื้อผงคุกรักนะครับ นี่ครับดูรักครับรักเก่าๆเลยครับพี่ นี่ โอ้โหดูครับพี่เก่าๆเลยครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยครับพี่ครับดูครับ นี่ครับเอาแปดร้อยบาทครับแปดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับนี่เป็นพระปิดตานะครับจัมโบ้สองพิมพ์เล็กนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับนี่เขาเรียกปิดตาจัมโบ้เล็กนะครับ มีตะกรุดนะครับนี่ตะกรุดนี่ครับโอ้สวยๆเลยครับพี่ นะองค์นี้สวยเลยนะครับเนี่ย นี่ด้านหลังเนื้อปิ้นแบบนี้เลยครับ โหยังเก่ายังสวยเลยครับพี่ นี่ครับองค์นี้นะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทพอนะครับ องค์ต่อมานะครับนี่ นี่ครับเป็นพระกิ่งนะครับกรรมการครับหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ นี่เป็นกิ่งปีหนึ่งแปดนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่เป็นกิ่งกรรมการหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ต่อกรรมการนะครับ ก้นเงินนะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาเป็นพระกิ่งนะครับ วัดบวรนะครับกิ่งปวเรศนะครับนี่ เก่าๆเลยครับพี่ นะฮะเก่าๆเลยนะครับดูครับ นี่ยังสวยเลยครับนี่ โอ้โหยังเก่ายังสวยเลยครับพี่ นี่ครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับเอาแปดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับนี่เป็นพระปิดตาลงรักถักเชือกนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่นะหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่เดี๋ยวจะใช้กล้องอีกตัวหนึ่งนี่กล้องตัวนี้ถึงจะเจาะเนื้อดีนะครับนี่ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่ๆครับ รักเก่าๆแตกๆแบบนี้เลยครับพี่ นะครับรักเก่าๆแตกๆแบบนี้เลยครับเนี่ยโอ้โหเก่าๆเลยครับ นี่ครับเอาแปดร้อยบาทครับแปดร้อยบาท ต่อมาเหรียญแรกเลยนะครับนี่เหรียญนี้ นะครับเก่ามากเลยครับเนี่ยเหรียญนี้ครับพศสองหกสองสี่หกเก้านะครับ นี่ครับมีพี่ๆท่านใดรู้จักไหมครับเนี่ยเกจิท่านนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ พักทานน้ำกันแป๊บหนึ่งนะพี่นะ อ่านี่เขาเรียกว่าเหรียญหลวงพ่อ หลวงพ่ออ่อนนะครับนี่เหรียญหลวงพ่ออ่อนวัดท้ายตลาดนะครับรุ่นแรกนะครับ เหรียญหลวงพ่ออ่อนวัดท้ายตลาดรุ่นแรกปีสองสี่หกเก้านะครับ อ่านี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออ่อนวัดท้ายตลาดนะครับ ปีสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้านะครับพี่ครับเก่าๆบ้านๆเลยนะครับ ข้างกระบอกนะครับนี่เก่าๆเลยนะครับ อ่านี่ครับเหรียญที่หนึ่งนะครับแปดร้อยบาทนะครับต่อมาเหรียญที่สองนะครับ นี่เป็นเหรียญพระพุทธชินราชครับด้านหลังเป็นเหรียญพระศรีอริยเมตไตรนะครับ นี่ครับดูครับเก่าๆเลยนะครับพี่ๆครับ พระพุทธชินราชนะครับด้านหน้านะครับ โอ้โหสวยมากครับคนเล่นเหรียญเก่านี่ไม่ควรพลาดเลยครับวันนี้ครับ สวยมากครับ พระศรีอริยเมตไตรนะครับนี่ เหรียญเก่าเหรียญสวยมากครับพี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเหรียญนี้นะครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสิงห์วัดป่าสารวันนะครับพี่ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สิงห์วัดป่าสารวันนะครับ เป็นเหรียญพระเกจิรูปแรกนะครับที่มีรัศมีออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อสิงห์วัดป่าสารวันนะครับ นี่ครับโอ้โหสวยๆเก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยครับพี่ครับ หลวงพ่อสิงห์วัดป่าสารวันนะครับพี่ครับตรงนี้ครับ แปดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นรุ่นแรกนะครับเก่าๆเลยนะครับ พี่ดูครับนี่เก่าๆเลยครับ อ่านี่ครับเก่าๆเลยนะครับพี่ นี่ครับเก่าๆเลยครับ นี่ครับ อ่านี่ครับเอาแปดร้อยบาทครับพี่แปดร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับเหรียญนี้นะครับมีพี่ๆท่านใดพอจะทราบไหมครับ อ่าเป็นเหรียญหลวงปู่เทศนะครับวัดใหม่กงทองนะครับรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เทศวัดใหม่กงทองรุ่นแรกครับปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบครับพี่ นี่นะใครเป็นลูกศิษย์นะครับ สายหลวงปู่เทศนะครับ นี่นะครับติดต่อมาเช่าบูชาได้เลยนะครับโทรเข้ามาได้เลยตอนนี้นะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่เทศนะครับวัดใหม่ กรงทองนะครับปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบนะครับ นะครับแปดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ภูวัดอินทาราม นะครับเหรียญหลวงปู่ภูวัดอินวิหารนะครับพี่นะรุ่นแซยิดนะครับปีสองสี่เจ็ดสามนะครับ อ่าเขาเรียกว่าเหรียญหลวงปู่ภูนะครับ เหรียญหลวงปู่ภูรุ่นแซยิดนะครับ วัดอินวิหารนะครับ นี่ครับเก่ามากครับเก่ามากครับ นี่ด้านหลังเป็นสายฝนเลยครับ โอ้โหเก่ามากครับเหรียญนี้ครับ เหรียญหลวงปู่ภูรุ่นแซยิดครับวัดอินวิหารนะครับ แปดร้อยบาทนะครับเหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ หลวงปู่อีวัดสัตหีบนะครับเหรียญเป็นแอ่งกระทะเลยนะ อ่าเหรียญแอ่งกระทะเลยนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงปู่อีวัดสัตหีบนะครับรุ่นแรกนะครับพี่ นี่ครับโอ้โหอย่างสวยเลยครับพี่ครับ นี่ครับอย่างสวยเลยครับนี่ นี่ครับโอ้โหอย่างเก่าอย่างสวยเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเอาแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่ครับโอ้โหเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดหนังนะครับ นี่ครับ โอ้โหอย่างเก่าอย่างสวยเลยครับเนี่ยเหรียญเนี้ยครับดูครับ นี่ครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อลาวัดโพสี นะครับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับปีสองสี่หกแปดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อลาวัดโพสีนะครับรุ่นแรกนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับอย่างเก่าเลยครับพี่ นี่ครับ เก่ามากครับพี่นะเหรียญหลวงพ่อลาวัดโพสีรุ่นแรกนะครับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ สภาพสึกเลยนะครับ นี่ครับสภาพนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับพี่นะพอได้เห็นอยู่นะครับเนี่ย นะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดหนังนะครับหลังยันห้านะครับพบเจอน้อยนะครับ นี่โอ้โหตาคมๆเลยครับเนี่ยโอ้โหดูครับ นี่ครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับรุ่นแรกนะครับ นี่เส้นตรงเส้นแตกวิ่งเต็มเลยครับเนี่ยนะครับ เป็นหลังยันห้านะครับนี่ครับ ปีสองสี่หกเก้านะครับ อ่านี่หลังยันห้านะครับสวยมากครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดอินวิหารนะครับพี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดอินวิหารนะครับ นี่ครับโอ้โหยังสวยเลยครับพี่ นะครับเหรียญนี้ยังเก่ายังสวยเลยครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อโตวัดอินวิหารนะครับพี่ นี่ครับเก่าๆครับพี่ นี่ครับแปดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญนี่เลยนะครับ หลวงปู่ชูวัดนาคปกรุ่นแรกนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ชูวัดนาคปกรุ่นแรกเลยนะครับพี่นะครับ นี่ครับเหรียญเขาเป็นแบบนี้เลยนะครับด้านหน้าบางๆนะครับด้านหลังเป็น หลังแบบแบบนี้นะครับ อ่าเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบยุบลงไป นี่เด้งมาเป็นด้านหน้าแบบนี้นะครับ นี่ครับเอาแปดร้อยบาทครับ หลวง ปู่ไอ้นี้เขาเรียกว่าหลวงปู่ หลวงปู่ หลวงปู่บ่ายวัดช่องลมนะครับนี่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  เป็นเหรียญหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมครับรุ่นแรกครับพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมรุ่นแรกครับ ปีสองสี่หกหนึ่งครับพี่ นี่ครับโอ้โหเก่าๆเลยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมรุ่นแรกนะครับ เก่าๆเลยครับพี่ครับนี่ครับแปดร้อยบาทนะครับ อ่าต่อมาครับ นี่นะครับ เหรียญนี้นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกครับหลวงพ่อกวัก นะครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวักวัดอัมพวันนะครับปีสองสี่หกเก้านะครับ นี่ครับพระอุปชากวักนะครับนี่ไหมครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อกวักรุ่นแรกครับ ปีสองสี่หกเก้านะครับ นี่ครับ ขอบปิ้นเลยครับเห็นไหมขอบปิ้นเลยครับเนี่ย นี่ครับเหรียญหลวงพ่อกวักรุ่นแรกครับพี่นะครับ แปดร้อยบาทนะครับ เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเชยนะครับหลวงพ่อเชย นี่ครับเหรียญเก่ากึกเลยครับพี่ครับเหรียญนี้เขาจะสภาพสึกๆเลยนะครับ นี่ครับสภาพสึกเลยนะครับ นี่ครับเหรียญปีสองสี่เก้าสี่นะครับ นี่ครับ พระครูมหาชัยบริรักษ์กับเชยนะครับ หลวงพ่อเชยนะครับ นี่แปดร้อยบาทนะครับ เหรียญต่อมาครับนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อหนึ่งวัดห้วยโลงนะครับ ปีสองสี่แปดหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อหนึ่งนะครับวัดห้วยโลงนะครับเก่ากึกเลยครับพี่พศสองสี่แปดหนึ่งนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับเนี่ย นี่ครับดูครับ นี่นะครับแปดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญนะครับองค์นี้ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดลงยานะครับ เสือเพ่นนะครับ นี่ครับปีสองสามนะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับลงยาสีนะครับแบบนี้ครับ นี่เดิมๆจากวัดเลยนะครับเนี่ยเป็นกระไหล่ทองเดิมๆจากวัดเลยนะครับ นี่ครับเอาแปดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับรุ่น กองพันลำปางนะครับ นี่ครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่ครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับเป็นวัดพลับนะครับวัดพลับนี่โอ้โหเก่ามากครับ นะครับวัดพลับตรงนี้เก่ามากครับพี่ดูครับโอ้โหดูครับพี่ นี่ครับ เก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับ วัดพลับครับเอาแปดร้อยบาทครับตรงนี้ครับ องค์ต่อมานะครับนี่อยู่ในกล่องเดิมๆเลยนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดรุ่นห้านะครับมงคลห้าวัดทรายขาวปัตตานีนะครับ นะอาจารย์นองสร้างปลุกเสกนะครับนี่ นี่อาจารย์นองสร้างนะครับ เดิมๆเลยนะครับมีแร่ด้วยนะครับ อ่าเดิมๆเลยนะครับหลวงปู่นองอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับแปดร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ ต่อมาครับ อันนี้ไม่ทราบนะครับเนี่ยอันนี้ไม่ทราบนะแต่เป็นชินสนิมแดงครับพี่ อ่าเป็นชินสนิมแดงครับ นี่ครับเป็นเนื้อชินสนิมแดงมีรอยยันแบบนี้ครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับเนี่ย นี่ครับแปดร้อยบาทนะครับแล้วก็ สุดท้ายนะครับสุดท้ายแล้วก็นี่ครับเขาเขียนมาแบบนี้นะครับ อ่ะผมให้บูชาตัวละห้าร้อยบาทนะครับ เขาเขียนว่าเสือสามร้อยยอดวัดผุน้อยปีห้าหนึ่ง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนื้อทองเหลือง พุทธาภิเษกโดยเกจิสายเขาอ้อนะครับ นี่นะครับตัวละห้าร้อยนะครับเป็นเสือ สามร้อยยอดนะครับนี่เดี๋ยวผมส่องให้ดูครับเขาเขียนไว้เลยนะเนี่ย เสือสามร้อยยอดนะครับ พิธีปลุกเสกสุดยอดนะครับพิธีกรรมสายเขาอ้อปลุกเสกนะครับสุดยอดแล้วนะครับ นี่นะครับองค์ที่หนึ่งนะครับต่อมาองค์ที่สองนะครับนี่ สามร้อยยอดนะครับเก่ามากครับ นี่ครับองค์ที่สองนะครับต่อมาตัวที่สามนะครับ นี่เสือสามร้อยยอดนะครับ เก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับ อ่า นี่ครับ ตัวละห้าร้อยบาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สนใจรีบโทรรีบทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ